ดูดิโอ้ มา อื้อหือ บอย มาแล้ว Legendary ครับโอ้โห โอเค พยายามมันนานก็ไม่นานหรอก โอ้โหดูไหนนะดูยังไงวะ นี่ โอ้โห มีไปต่อด้วย โอ้โหมีไปต่อด้วย โอเคครับ ตามล่าหา Legend ครับผม ขอลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ KAG GAMER กดเลยกด
ลงไหน
เลือกเลย
คิวเฮาส์ไป
ตรงไหนก็ได้
ปราสาทสักดา
จะคิดว่าฉันลงไปแล้วชนะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีลงไปแล้วชนะ มีป่ะพี่ดูให้หน่อยดิ
ไม่เห็นไม่มี
โอเค
ไม่เห็นเท่ากับไม่มี
แยกเลยแยกเลยเดี๋ยวติมลงโกดัง
อันไหนโกดังวะมันก็คล้ายๆกัน
เออ ตรงไหนวะ
ข้างนอกโกดัง
อุ้ย ลาดปะเนี่ยขอโทษนะ เป็นโรคอะไรวะตัวเมื่อกี้ อยู่ดีก็วิ่งออกมายิง ไปพร้อมยัง
ไหนอะมีอะไรอ่ะ
Double kill คนไทยหมดแน่เลย มาขึ้นรถเพื่อน ขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวจะพาไปโจ๊ะแล้ว
ไป
ไปไหนดีเรา ซากุระน่าจะมีนะ ไปดูไหม
ไป
เดี๋ยวไปอัปเกรดด้วย มีปะเงียบกริบอะ
อืมไม่มีไง
อุ้ย
นี่ไงนี่ไง
หายแล้วพี่
คนซะด้วย
อุ้ย หายแล้ว
คนบ้านสีฟ้า
น่าจะตายไปเหรอพี่
อู้ เอางี้เหรอเอางี้เหรอเอางี้เหรอ
แต่ครับเอามันก่อนเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวคุณไป ขอลองจุดหน่อย ตกใจหมดเลยลงไปอ่ะ บ้าบอคอแตก หมดยังพี่
บนบ้านบนบ้าน
หมดยัง
บ้านบ้าน
โอ้โหเสียง ได้เปล่าได้เปล่า
ได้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 ลวกนั้นน่ะ
อ้าว พี่กู
โอ้โห แม่งกะ
ลากอย่างเดียวเลย
มาทั้งตี้เลยเนี่ยว่ะ
ไม่หมดไม่หมด ไม่หมดนะน็อกอยู่นะเพื่อนนะ เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนข้างล่างข้างล่าง หลอกหลอก ไปแล้วนะ เฮ้ย แป๊บแป๊บชักกะแป๊บแป๊บเพื่อนมันอยู่นี่เพื่อน หลังนี้หลังนี้ เหมือนไม่ได้ยินเสียงคนเลยได้ยินแต่เสียงฝน ลาก่อน ใครมีก่อสามมั่ง แบ่งหน่อย ไปด้วยไหมเนี่ย ไปด้วยเปล่า
ครับแค่
ไปละเปล่า โอ้ย
เปล่าเปล่า
ปืนมันไปลงคิวเฮาส์อะดิ เราคิวเฮาส์ เบอร์10ไปปะครับ ไปไหมเนี่ย มีตัวเห็นเปล่า เห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็น
คนนะพี่นะ เป็นลงแล้วด้วย น็อกหนึ่งพี่ชาย โอเค เฮ้ยมาสองเหรอ
ใช่แล้ว
สองตัวเหรอวะเฮ้ย แป๊บนึงพี่คุณได้ยินเสียง
อุ้ย
ปืน มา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 
ไหนอู้อู้เยอะเยอะเยอะ
ปืน เกินเกินพี่ก็เกินไป
ฟันในด้วย บนเขาใช่ไหม
โอ้จินไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยปะ ได้ยินแต่เสียงคน หมดยัง
หมดยังเหรอ
โอเค โอเคหมดแล้ว
ไม่รู้ นี่นี่นี่
อุ้ยมีเท้าอยู่ตรงไหน
หน้าเราอ่ะกำลังขึ้นเขาเก็บเลย
อ๋อ ใช่เออ ที่หามันอยู่นี่ ที่มีฮอนี่หว่าพี่
ตัวไหนเบอร์สี่อ่ะ
อยากได้ปืนอ่ะ
อ๋อใช่ใช่น่าจะไปเอามาเมื่อกี้
เออ เดี๋ยวให้เบอร์สี่มาเอ้ยมีเท้าอยู่นี่ อืม ปอดป่าวะ กระโดดดึงเลยไปไป ไปพี่ไป
ไปไปไป
ไป พี่ก็
นั่นไง
พี่ติมอยากได้ปืนวะ
<laughs> แล้วก็ลงเลย
ไปไป สี่ไปแล้ววะ มีเหรอ มีปะ
นี่ไงข้างล่างกลางวง
เฮ้ยมีคนยิงฮอเราพี่ชาย ตรงไหนวะ
ในวงนั่นแหละกลางๆอ่ะ
นี่มันทะลึ่งจริงๆตรงไหนวะ เห็นเลยดิตรงใช่อยู่นี่ใช่ไหม
<laughs> ก็เราไม่จอดอ่ะ
ติมหาทำเลอยู่ เซฟเสร็จ
โอเค
ไกลจัดอะอ๋อติมเห็นมาแล้ว
ไหนไหน
คุยกับใครวะ
ก็นี่ไง
บีม
ก็ตอบอยู่
ตรงนั้นคนนะตรงนั้นตรงไกลๆอ่ะมีคน
ฮะ
ตายห่า
แถวนั้นนะมีคน
ตายห่าแล้ว มีเด็ก อืม ตายเลย โอ้ไม่มีกระบอก
โอเค
แต่คนมันตายหมดแล้ววะ อืม
ไม่หรอกมั้ง
เหรอ อุ้ยเหลือเยอะอยู่นะว่าไป เซฟเสียง น่าจะ อย่าลืมตัดคลิปลงด้วยนะ ไปดู
เออ
อันไหนโหดๆอ่ะเอาลง อันไหนไม่โหดไม่ต้องลง
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
อยู่ไหนกันนี่
เดี๋ยวจะหามัน โดนพี่ทำงานบ้างไหมเนี่ย
นี่ไง
อ๋อเห็นละ จับบอทอะโดนอะ
เฮ้ย9ตัว
มันไม่มีคนลงอะ โอ้ยไม่ได้ตบต่อหน้าเลย
เฮ้ยตัวเดียวเองอะ
เออ ไม่มีคนเลยดิ
อ๋อเจอแล้ว
เสียงฝนก็ดังเลย
จบอื้อหือ
ดูดิ จบแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ยิงใครเลย
โอ้โห ไม่ยิงเลยยิงแม่งเยอะ
ยิงอะไรยิงบอท
เฮ้ยโอ้ มา อื้อหือ บอย มาแล้ว Legendary ครับโอ้โห โอ เค พยายามมันนานก็ไม่นานหรอก โอ้โหดูไหนนะดูยังไงวะ นี่ โอ้โห มีไปต่อด้วย โอ้โหมีไปต่อด้วย อืม โอเคครับ ตามล่าหา Legend ครับผม ขอลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ KAG GAMER กดเลยกดเออ